สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Seroland ก็คือที่เรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเราไม่มีงบแล้วไง คือเรา ไปเกษตรแฟร์มา คือแบบเสียหายพังยับเยินมาก
ใครเสียมากสุด
ใครเสียมากสุด
กูอ่ะกูอ่ะมากสุด ไม่ได้หมดกับค่าน้ำแต่ของเล่น
ได้แล้วได้อะไรกลับไหม
ได้
ได้อะไร
ได้ไอจีหญิง
ไม่ได้ความสุขไงเพราะว่าแบบว่าเออเราแบบเออเล่นนะแต่ว่าจริงๆเราก็เป็นเซียนแหละแต่ว่าแบบไม่อยากไปแย่งของคนอื่น
โอ้โหเซียนทุกคนย้อนกลับไปดูนะคะไปดูเซียนนะคะ
ไม่ไม่มัน
เซียนเซียนคลิปที่แล้ว
มันเป็นเซียนจริงๆแต่ว่าแบบมันต้องเป็นแบบการเฟกบ้างไงให้แบบเออปลาไม่โดนนะอะไรบ้าง
อ๋อเดี๋ยวเขาแบบ
แต่เขาเออที่นี่ไม่ขี้โกงว่ะเราไม่ได้
แต่มันก็โกงจริงปะ
ไม่โกง
เล่นกี่เกมแม่งแบบหมดตังค์อ่ะ
ก็คือแบบทุกคนเราไม่ได้กินอะไรอย่างอื่นนอกจากน้ำอ่ะคือสายเลือดเป็นโซดาเลย
โซดา
คือแบบเฮ้ยไปเจาะเลือดอีกทีคือแบบโซดาออกมา
หมอถามเอ้าเลือดหายไปไหน
ไปงานเกษตรแฟร์ทีเดียว
ไม่ไม่ทำไมถึงต้องซื้อน้ำอ่ะไม่เข้าใจเลย
ไอ้พวกนี้มันโดนล่อซื้อไง
ตรงๆเลยแม่ค้าสวย
พวกทาสการตลาด
กูหิวน้ำ
กูหิวเออ
กูหิวเดินกูเหนื่อย
ไม่ชอบไม่ชอบชาแต่ซื้อชากิน
จริงคนนี้นี่ไอแพมครับไม่ชอบชาแต่ซื้อชา
คนเราคนเราก็ต้องกินอะไรใหม่ๆ
ไม่มันเป็นงาน
เออมันเป็น
งาน
ก็ทุกอย่างคืออ้างงานหมดอะไรอะไรก็งาน
ไม่ ร้านร้านสุดท้ายบอกเขาไปซื้อไว้กี่แก้วเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะเล่นเกมอ่ะเขารู้จักเราหรือยัง
โอ้
คนที่แก่ที่สุดก่อนเลยเราไม่บอกว่าเป็นใคร ไม่บอกว่าเป็นใคร
ไม่บอกจริง
ไม่บอกจริงๆ
แล้วเขาก็เอ่ยนามเอง
ใครอ่ะ
อ่ะเริ่มเลย
สวัสดีนะคะชื่อโฟเรียนอยู่ที่มกรุงเทพคณะวิศวะเอกคอมพิวเตอร์เย้
สวัสดีครับผมโจเซฟนะครับนี่ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็
ฝากตังค์ค่ะ
ฝากช่องด้วยครับ <laughs> ก็เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมกรุงเทพนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาคอมพิวเตอร์ครับผม
เย้ ชื่อเอ่อชื่อฟางค่ะเรียนอยู่มกรุงเทพวิศวะคอมเหมือนกัน
เย้
สวัสดีครับชื่อเบลนะครับเรียนวิศวะคอมมกรุงเทพนะครับผม
เย้เมฆ
ต้องมีด้วยเหรอคุณจะโดนหน้า
ผมเมฆครับเรียนอยู่มกรุงเทพเหมือนกันครับ
คณะอะไร
คณะวิศวะเหมือนกันครับเอกคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์ครับ
เย้สวัสดีค่ะชื่อแพมนะคะเรียนวิศวะค่ะเอ้ยปิดท้าย
สวัสดีค่ะชื่อข้าวค่ะเรียนคณะการสร้างเจ้าของธุรกิจและการบริหารกิจการของกรุงเทพค่ะเรียนเรียนแบบบูเซมค่ะ
เย้ คือเป็น
คณะบูเซมคนเดียวในหมู่วิศวะ
ใช่
บูเซมเขาเรียนเกี่ยวกับอะไรวะ
บูเซมเรียนเกี่ยวกับการเป็นเจ้าของธุรกิจก็คือเรียนทุกอย่างที่ผู้ประกอบการต้องมีค่ะ
เผาหรือเมา
ก็คือมันจะมีฉลากสองอันนะครับอีกอันนึงจะเป็นชื่อของเพื่อนส่วนอีกอันนึงจะเป็นชื่อว่าเผาหรือเมาส์ถ้าสมมุติว่าเพื่อนจับมาปุ๊บแล้วได้เผาก็คือให้เผาสิ่งที่ไม่ดีของเพื่อนส่วนอีกอันนึงเมาส์ก็คือแบบให้เมาส์สิ่งดีๆของเพื่อนที่แบบว่ารู้จักกันมา
คนแรกนะคะคนแรกเราจะให้ผู้อาวุโสที่สุดในกลุ่มเป็นคนจับ จะได้ใครและคนนั้นจะโดนเผาหรือจะโดนเมาส์
อันนี้ชื่อตัวเอง
เอาละทำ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 
เลขที่ออก
ฟังเบล
เบลนะคะเบลเบลเบลอ่ะต่อไปเบลต้องจับว่าเบลจะโดนเผาหรือจะโดนเมาส์
มันรู้มันรู้
ทำทำทำเฮ้ย
กลัวเผาเรียบร้อย
เอ้ยเมาเมา
มาเรื่องที่เขาดาวที่ผ่านมา
เมาส์กับเผาเดี๋ยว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 เมาส์กับเผาเนี่ย
เมาส์นี่คือเมาส์คือพูดสิ่งดีของเพื่อนไปเผาคือเผาสิ่งที่เซฟพาสาวมานอนห้องอะไรวันนึงไม่ต่ำกว่าสิบคนเลย
อันนี้เรื่องจริง
เดี๋ยวไอ้นี่คือคิดดูแบบอย่างเงี้ย
ไปดูไปดูในกล่องพยาบาล
กล่องพยาบาลแบบรักษาลูกเมฆของเปล่าถุงยางเลยมามา
ตื่นของของเบลอ่ะเรื่องดีๆอะไรอย่างเงี้ยมีเปล่าวะ
มีเยอะมีเยอะนึกมานึกมาไม่ต้องนึกดิมันเยอะอยู่แล้ว
ไม่ต้องนึกก่อนค้นค้น
เออ
มันต้องค้นตั้งแต่ช่วง summer ที่รู้จักกับมันอ่ะ
ดีแค่ช่วงแรก
เออ
เออมันดีแค่ช่วง
มันดีแค่ช่วงแรก
ๆเอ้ย
ช่วงนั้นอ่ะ
ด้วยเหรอ
ช่วงนั้นก็ดี
ๆมันดีๆอ่ะสิ่งดีๆมันก็เป็นคนดีนะ
ดีอะไร
ดีที่ดีไม่ห่างเหินอ่ะ
มึงชอบเอานิสัยเมฆมึงพูด
เฮ้ยไม่ใช่จริง
เช็คว่าเนี่ยในกระเป๋ามึงเนี่ย
ดีมันก็อาไปส่งกูบ้านนะ
โอเค
โอเคเปลี่ยน
ต่อไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยได้โผนี่กู
ข้าวอ่ะ
ไม่ได้กินข้าว
เออ
ดีอ่ะ
คนโดนเผา
เยอะ
ต้องให้เจ้าตัวเผา
เฮ้ย
เผาอ่ะ
โดนแน่
เผาอ่ะขอไฟแช็กหน่อยดิ
เร็ว
เผาเหรอเยอะเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปรู้จักกันได้ไง
ก็รู้จักกับไอ้เมฆ
รู้จักกับเมฆ
อ่าพอรู้จักกับเมฆเสร็จปุ๊บไอ้เมฆก็พารู้จักไอ้ข้าววันแรกที่รู้จักเลยไปที่กรุ๊ปเลยชวนไปเลยสามขวดกินไปได้แก้วหนึ่งไม่ไหวแล้วขอได้ไหมอ่ะ
เป็นคนคอไม่มีกระดูกทุกคน
ย้ำนะแก้วเดียวแก้วเดียว
คอเริ่มจะตก
ไม่ใช่
ไม่คือต้องเข้าเข้าใจก่อนว่าเพื่อนทุกคนเป็นคนขี้เมาเว้นผมไงผมว่า
อุ้ยตาย
ชอบพระใช่ปะขึ้นไปดูในห้องยังมีพระอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีสวดมนต์
จริงสวดมนต์นอนกลางคืนนี่คือจริงใช่ป่ะ
เอง
ไม่รู้ไหมบอกไม่
เอาไม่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 ต่อต่อต่อ
เอาบทสวดมาสิ
บทสวดอยู่ข้างบน
หมดแล้วใช่ไหม
อ่ะต่อไปคนต่อไปนะครับ
เขากลับได้เหรอไม่โกง
ทำไมกูกลัวจังวะ
โอ้
อะไรวะ
อ้าวเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยโฟจับนี่
โชว์กล้อง
มีอะไรให้เผา
โชว์กล้อง
เผาเผา
มีเยอะ
โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อยไม่ได้เผา
เผา
ไม่เห็นอ่ะ
เผาอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้
มันมีแต่เรื่องดี
เยอะแยะเรื่องโฟอ่ะ
ๆนี่รอนี่
ไม่ไม่รู้เผาอะไรอ่ะโฟมีอะไร
ที่งานเกษตรอ่ะก้มหลายรอบแล้วนะ
อ๋อ
ไหนเมฆ
อย่างนี้อุ้ย
กูแก้ว
รู้จักกันได้ไงนี้ดีกว่า
ดีเท่ากู
ไม่ต้องเผาเพราะเพราะว่าเออไม่มีอะไรเผา
โอ้ยเมฆคือรู้จักกับเมฆแล้วเมฆก็รู้จักกับโฟแล้ววันนั้นไปกินข้าวกับเมฆแล้วเมฆก็พาไปกินข้าวกับโฟก็เลยรู้จักโฟ
ที่คณะบอก
ที่คณะ
อย่างมาจากเมฆ
แล้วเมฆเป็นโฟ
คือทุกคนเป็นเพื่อนผมอ่ะ
ไม่ได้อยากเป็นหรอก
คือ
ที่ที่ที่จะไปดูหนังกันอ่ะ
ก็เลย
เนี่ยเมฆมันเป็นทะเบียนราษฎร์ไงมีทุกคนไอจง IG มีคอนทงคอน
นั่นแหละก็รู้จัก
ไม่เว้นแต่บี
ไม่รู้จักใครให้ถามเมฆ
ถามเมฆรู้จักตอนนี้บอกเฮ้ยอย่าอย่าซ้ำกับกูแล้ว
ชอบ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 
ชี้คนนั้นเมฆ
มันคือเรื่องเฟกขึ้นมา
ไม่คือ
รู้ยัน
รู้ IG เลย
ต่อไปต่อไปต่อไป
เอาดิมึงมองไม่ได้หรอก
วันนี้ก็มาดูนะครับ
เอ๊ะกูว่ามันคน
ฟ้า
จับได้ตัวเองอ่ะ
เอาเองจ้า
ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่
ทุกคนต้องเผาฟางปะ
งั้นทุกคนต้องเผา
เดี๋ยวความยุติธรรม
ไม่เดี๋ยวต้องจับอันนี้ก่อนว่าจะได้เผาหรือเมา
เฮ้ย
ไม่นะไม่เอาเผานะ
อุ้ยเมาอ่ะ
ก็คือก็คือเป็นคนมีบุญนะคะ
เริ่มเมาส์มันก่อน
ฟังนะตั้งแต่รู้จักกันมา
ข้อดีข้อดี
ก็
มัน
เฮ้ยมันเรียนเก่งนะ
ไม่เก่งเลย
โดยเฉพาะอิง
เออตัวเดียว
แต่ถ้าเป็นคณิตนะโหนึกว่าเด็กปสองเลย
เมา
เอาเมาเมาเมา
เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน
คือแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
แบกแบก
เออเดอะแบกเพื่อนอะแบบแบกขึ้นหลังอย่างเงี้ย
ก็คือแบบหลังหักแล้ว
แต่เวลาอยู่กับอยู่กับฟางแล้วร้อน
ทำไม
พระอาทิตย์ส่อง
ต้องทำเสียงด้วยต้องทำเสียงด้วย
มง คือล่าสุดโดนล้อเป็นแม่ชีนะคะ
เอาภาพนั้นมาประกอบ
ภิกษุณีสุปรียาปัญญาวโร
นี่ฮะเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ใช่เผาไม่ใช่เหรอทำไมโดนอ่ะ
ทำไมโดนอ่ะ
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนวะ
แล้วบอกเลยนะงานนี้มีผัวมีเมียไม่บ้านแตก
เย่ว่ะ
มาต่อไปคนต่อไปนะครับไอ้เฟสนะครับ
เอา กูอายุน้อยสุดไม่ให้กูจับอ่ะ
เกี่ยวอะไรนี่อย่าเพิ่งทะเลาะกันดิ
ไม่ทันแล้วเออไม่ไม่ไม่
มา
ไอ้เบ้ไอ้เบ้
มึงดีไหม
เจ้า
อันนี้อันที่
เฮ้ยขยับ
ขยับเอาขยับอ่ะอ่ะ
ไม่ไม่เว้ยแล้วประเด็นคือคนที่กูเจอคนแรกไอ้ที่มอคือไอ้เมฆ
ไอ้เบ้
มึงอย่าเอาน้ำมาพูดไอ้เซฟ
บิ๊กบิ๊ก
เผาเผา
จำว่าที่ไอ้เมฆมาห้องกูวันแรกอ่ะไปเอาอะไรมา
มามาเจ้า
เซฟจับดี
จับ
มึงอะจับเพราะมันชื่อมึงอะ
อ๋อ อ่ะอันนี้จับแล้ว
เผาแล้ววะ
อยากเผาด้วย
อยากเผาด้วยอะแม่
อยากเผาเผาได้อะ
เผาได้
เผาได้
เผาร่วมกันมา
เผาร่วมกัน
ใช่ใช่
เอาเผา
ร่วมกัน
โจเซฟก่อน
เบาๆเพื่อน
เบาๆไม่มีอะไรมากเลยก็คือ
เด็กการบินเป็นไงเด็กการบินเป็นไงอ่ะ
อ๋อเด็กการบิน
นะ
เนี่ยคนนี้เก็บทุกคณะ
ไม่ไม่ประเด็น
เมฆร้อยหอเมฆร้อยหอ
นี่จำได้ว่าในห้องจีเว้ยไอ้เมฆอ่ะนั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆวะนึกไปนึกมาเฮ้ยไอ้นี่เคยคุยกับไอ้พลนี่หว่า
เอาไปผลให้
ไม่เกี่ยว
ไม่ตอนตอนซัมเมอร์
แล้ว
จำได้ไงซัมเมอร์ที่มึงแบบเฮ้ย
ไม่เกี่ยว
ใช่ไหมแล้วไอ้เซฟเว้ยมันบอกเฮ้ยมึงเช็คดีๆนะเมฆคนเนี้ยไอ้พลเคยกู
ทำไมกูไปนะคือเดินผ่านกันเขาชนกูถามไปเมฆใครวะอ๋อคนที่กูเคยขึ้น
ไม่คือไปกูแบบรู้จักไอ้เมฆทุกคนไม่รู้
ผมผมเลิกแล้ว
ไม่ประเด็นที่จะบอกไงว่าไอ้เมฆมันเป็นทะเบียนราษฎร์
ผมเลิกแล้ว
ประเด็นคือไม่ได้หากินแถวมอด้วยไปมออื่นด้วยซ้ำ
อะไรมีมออะไรบ้างนะอาทิเช่น
เกษตร
เกษตรอะไรอีกอะ
ที่มันเลยดอนเมืองไป
รังสิตก็มี
รังสิตก็มี
รังสิตเพื่อนกูสัตว์
ไม่เครียดตอนนี้เครียดกูจำได้ว่าเด็กการบินอ่ะ
ไม่ไอ้เด็ก
เงียบเลยครับถามว่าตัว
ไม่ออกไม่ออกอีกไหมมีเผา
ไอ้บิ๊กมีวินไหมแถวเนี้ยเรียกแท็กซี่
คนต่อไปเลย
เพราะเออสงสาร
นี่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 กูจำได้แล้ว
โอ้ยแต่ละเดียวทุกคนก็เผากูดิ
เจพีเอสรับเลย
โอ้โห
เผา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 
เผา
เมาอ่ะ
เมา
เมาครับผมบอกแล้วเรือแข่งพายแข่งได้อย่ามาแข่งบนวาสนากับพี่
เอ้ย
ข้อดีมันคืออะไรวะ
โอ้ข้อดีกูมีรถหลาม
ตัดเลยได้ไหมอ่ะเนี้ยมันหาไม่ได้อ่ะ
นึกก่อน
มาไม่ข้อดีอะไรวะ
จบเลย
ข้อดีของไอ้เซฟเหรอ
ตัดจบเลย
ไม่มีเผาอ่ะว่าถ้าเผานี่มันอยากไปโพไซดอนอยู่แล้วนะ พลเลยพลมีตังค์ป่ะพลมีตังค์ป่ะ ไปโพไซดอนกับกูไปไม่ใช่อากาศนี้เว้ยขอขอเข้ากลุ่มลับกูด้วยเข้าเข้ากลุ่มลับกูด้วย
เมาเมา อันนี้เมา
ขอเข้ากลุ่มลับพี่เสือแอบเที่ยวกับกู
ใช่ อันนั้นมันกลุ่มไปเที่ยววงเที่ยววัด เที่ยววัดเออคุณน้ำตาล
น้องเมย์อายุเท่าไหร่
เดี๋ยวอันนี้เมาส์พูดถึงเรื่องดีๆ
ซึ่งกูเยาเลยมึง
ไม่พูดถึงเรื่องดีๆคือมันไม่มีไงมันอะไรไม่ได้
กูคนดีสุดแล้วนะเว้ย
ดีกูดีสุด
เรื่องดีๆของกูอ่ะวันแรกจะไม่แบบกูพาไปเล่นบาสอ่ะ
มามา
เล่นบาสอย่าง
เมาส์กัน
ดีๆนะ
เอากูรู้จักมึงตอน เล่นบาส
เออในกลุ่มมันต้องแต่ในกลุ่มแล้ว
แต่ในกลุ่ม
ในกลุ่มอะไรเด็กนิเทศป่ะ
เรียนวิทย์วะ
ไม่ประเด็นมึงอ๋อมึงอยู่ในกลุ่มกลุ่มไหนกลุ่มใหญ่ไป
ใช่กลุ่มกลุ่มเฟชชี่ผมเป็นคนผมเป็นคนสร้างกลุ่มไลน์ของสาขา แล้วไอ้ก็ตอนนั้นมีมึงมีกูเนาะ
ไอ้เบลสามคน
เออไอ้เบลสามคน แล้วก็ไปรู้จักมันแล้วก็ชวนมันไปเล่นบาส
หาข้อดีไม่ได้ด้วยว่ะ
ดีกว่าหน้าตาก็ไม่มีแล้วแหละ มีอย่างเดียวมีอย่างเดียว
ดีที่หน้าตา
เออแล้วมีอะไรอีกวะได้ข่าวช่วงนี้ชอบทำบุญ
เออก็ได้นอนเลยผมแบบเข้า
เท่าไหร่นะพันห้า
ปล่อย
สองพัน
ตัดตัดลงที่รัชดา
ต่อไปคนต่อไปคนสุดท้าย
ทำจะโดนเผาหรือจะโดนเมา
ไม่ต้องจับหรอกเผาป่ะ
จับดิ
มึงคนสุดท้ายแล้วปะ
กูเป็นคนดี
เผา
โอ้ย
อะไร
เมา
เดี๋ยวคนแรกที่เมาไอแพมอ่ะให้นี่ดีกว่า
ก็
คือเหมือนกูอ่ะกูก็ดีเยอะ
เงียบไปมึงอะเทป
ทำก็ดีเวลาทำตัวน่ารักก็น่ารักเวลาพูด
ทำไมมันพูดต้องเขินด้วยอ่ะ
เดี๋ยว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 ไม่เวลาก็ดูแลก็ดูแลดีอย่างงี้ก็ก็ไม่รู้ว่า
อะไรดูแลดีอ่ะ
ดูแลดีก็คือ
อันนี้มึงรอเผาใช่ป่ะไม่แต่มันไม่มีให้เผามัน
ไม่เวลาแบบใส่กระโปรงสั้นๆอะไรอย่างงี้ก็ปิดให้อะไรอย่างเงี้ยเป็นข้อดีของเขา
เป็นคนดี
สุภาพบุรุษ
ไม่คือคือมือ ไม่มือปิดให้ดีนะแต่ตามองคนอื่นมองกระโปรงคนอื่นอ่ะเออก็ก็น่ารักก็น่ารัก ไอ้แพ้
เหมือนมีอะไรในใจนะ
มันจะว่ามีอะไรนะแต่ว่า
ถ้าได้เผานะ
มันไม่ได้ไง
แต่มันไม่ได้เผา
มันดีอ่ะมันดีคนนี้มันดีจริง
มันดีจริงๆเลยมันดี
เป็นเด็กดีอะเหมือนเหมือนเหมือนพระอาทิตย์ขับไว้อะ
เออ
คน ไม่อยากจะพูดว่ะ
คลิปนี้นะครับ มีอะไรบ้างครับคุณข้าว
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เป็นคลิปที่เรามานั่งคุยกัน แล้วก็บอกว่าเออพวกเราเป็นใครมาจากไหน แล้วก็มารู้จักกันได้ยังไงเนาะเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยไม่มีงบที่จะไปเที่ยวแล้ว แต่คลิปหน้าเนี่ยอาจจะไปเที่ยวที่ที่มันใหม่กว่าเดิม มีช่วงใหม่ ๆ ให้ดูมากกว่าเดิมเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนจบ อันนี้เป็นสคริปต์ช่องคุณค่ะ สคริปต์ช่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผม See you again next next
next year เอ้ยรอได้
Next time
next week
next week โอเคครับ
บ๊ายบาย
คนรับใช้ของพวกพี่เองแหละน้อง
ที่โอ้ย
ตีนตอนมานั่งอยู่บนโซฟาผู้ชายแล้วมี
ๆ คนนี้มีหน้าที่เป็นหมอนะน้องๆ ส่วนคนนี้เป็นคนนวด